พี่น้องเจ้าจำหมาน้อยที่ข่อยรับเลี้ยงได้บ่มีคนเอาไปถิ่มไว้โรงเรียนหั่นแหมหลังจากที่น้องข่อยรับเลี้ยงไปสองสามมื้อเริ่มมาสังเกตอยู่หน่วยตาหมาน้อยพี่น้องเอ้ยเป็นตาเลียตัวไหลตาหมาน้อยข่อยขุ่นๆขาวๆข่อยละว่ามันตาบอดแหมข้างซ้ายขุ่นมัวคักหลายน้ำตาก็ไหลอยู่บ่เซาข้างขวาก็มีขาวขุ่นคือกันแต่ก็บ่สู้ข้างซ้ายเที่ยแรกรับเลี้ยงใหม่ๆแข้งขาเพิ่นก็ย่างสั่นโดดๆเด็ดๆย่างปานหมาใส่ถ่านพุ่นละน้องข่อยว่ามามื้อแรกก็งามดีอยู่เดิอันคู่มื้อนี้หน้าดำขึ้นคู่มื้อบ่แม่นหยังดิพี่น้องมันไปหม่นหม้อนึ่งหากินแนวกองแนวกินไปจังซั่นละติคู่มื้อนี้มีแต่นอนกับกินตื่นขึ้นมาก็หิว
ที่ นะ พี่ ข้าง ข้าง เพีย ที่ กิน
กินเสร็จแล้วก็นอนย้อนมนหาแนวกินนี่ล่ะหน้าผากแกข่อยเลี้ยงหมาบ้านๆเนาะพี่น้องอยู่กันแบบบ้านๆเบิ่งกันแบบบ้านๆแต่น้องข่อยก็พยายามให้ความอบอุ่นกับแกว่าแกยังน้อยอยู่พี่น้อง
กะ ได้ว่าดำ อยู่ บ้าน ย้อน
แกยังโหยหาอยากหาแม่อยู่ส่วนตาขุ่นๆน้ำตาไหลออกบ่เซาน้องผู้มีโอกาสเข้าในเมืองยามใดข่อยสิพามันไปหาหมอเข้าไปในเมืองแต่ละเที่ยก็เซาหาสามสิบโลรถมีเข้าไปในเมืองก็มีแต่มอไซค์ก็เลยไปยากแน่แต่เว้าถึงอาการตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้องก็เป็นแต่เลียโตนซาดอยู่เนาะแต่ว่าได้ยินเสียงคนพี่น้องอยากนอนปานใดก็ลุกกองแกงขึ้นมาเล่นน้ำข่อยก็อยากอยู่บ้านย้อนอยากเลี้ยงหมาถ้าสิเลี้ยงหมาอยู่ญี่ปุ่นนี่พี่น้องเอ้ยค่าใช้จ่ายบานปลายโพดค่าประกอบประกันโรงพยาบาลหมาแมวสถานที่อยู่ห้องพักเขาเจ้าบ่ให้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็สิต้องย้ายหม่องใหม่จากอาหารหมอกอาหารหมาอาหารแมวพอแพมเพิร์ดอีกปอกข้อนี่บ่ได้ห่างข้อหมา
ส่วน นี่ เขา รถ มัน ถึง อยาก คือจังนึงข่อยเฮา จัก จัก ถ้า แพ้ว
มันก็บ่เป็นอิสระต่อหมาเลี้ยงหมาอยู่เมืองนอกหมาบ่ค่อยมีความสุขปานใดถึงหมาบ้านเฮาถึงมันสิอัตคัดก็แต่ข่อยเบิ่งแล้วหมาบ้านเฮามีความสุขกว่ากันหลายอยู่เด้พี่น้องถึงตอนมาใหม่ๆเป็นหมาใส่ถ่าน
เลย เว้า กัน เว้า
เดี๋ยวนี้อ้วนพี่ดีปานหยังเบิ่งเอาโลดพี่น้องขี้โพไข่อังล่างปานอึ่งเผาย่างไปใส่ดินแห้งก็บ่ได้แกก็สิแน่นสิจุกเด้แกอิ่มหลาย